สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็หยุดทำคลิปพูดคุยสักพักหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่า จะเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้อง ไม่ใช่คนไทยเนาะมาจากหลายประเทศมากๆนะคะ เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้เนาะก็เลยมีความรู้สึกว่า เจี๊ยบทำคลิปพูดคุยไปเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆที่ไม่ใช่คนไทยเราเนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าเจี๊ยบพูดเจี๊ยบทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะเจี๊ยบก็เลยมีความเกรงใจนิดนึงก็เลยว่า เดี๋ยวจะ พา ช่วงนี้ก็พาชมดอกไม้แล้วก็ชมธรรมชาติดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าอากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนนั้นเดี๋ยวค่อย ติดตามกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็พาชมดอกไม้สวยๆนะคะสวนนี้ก็เป็นสวนที่เจี๊ยบเคยพามาเที่ยวเมื่อ ที่เจี๊ยบทำคลิป30 นาทีคลิปยาวๆนะคะ เป็นสวนเดียวกันนะคะ คือที่เจี๊ยบพูดไว้ว่าเดี๋ยวถ้าดอกไม้บานแล้วจะมาพามาชมดอกไม้นะคะอันนี้ก็เป็นดอกอะไรนะคะเขาเรียกดอก Magnolia หรืออะไรสักอย่างนึงแหละค่ะ พูดชื่อเขาก็ไม่ถูกเนาะแต่ว่าชอบมากๆค่ะ เพราะว่า เขาเป็นดอกไม้ที่ ดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ สวยคือเห็นแล้วก็แบบอลังการอะต้นเขาแบบ ยิ่งต้นใหญ่ดอกก็ยิ่งเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือสวยเจี๊ยบชอบมากๆค่ะ แต่ว่าดอกไม้ชนิดอื่นนี้ก็ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็นดอกเหมือนกันนะคะ Magnolia เหมือนกัน แต่ว่า ต้นเนี้ยคือสีสดสวยแล้วก็ รู้สึกว่ากลีบดอกนี่จะไม่เหี่ยวเหมือนกลีบดอกต้นที่ผ่านมานะคะ ก็คือ เขาบาน โดนจังหวะที่อากาศติดลบอีกรอบนึงเนาะเขาก็เลยแบบ กลีบเขาก็เลยมีความเนี่ยค่ะ มีความแบบเฉา มีความเหี่ยวอะค่ะ ก็คือ น่าเสียดายเนาะ ก็คือปีไหนถ้าเขาบานแล้วแบบ กลีบเขาไม่มาเจออากาศติดลบอีกทีนึงเนี่ยค่ะ คือเขาจะสวยจริงๆค่ะ สวยเจี๊ยบชอบมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ชนิดเนี้ยค่ะ ส่วนดอกไม้อื่นๆนี้เขาก็ยังไม่บานกันเลยนะคะ เพราะว่า อากาศเพิ่งจะอุ่นขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นนึงนะคะ เหมือนต้นสองต้นข้างหน้านั้นนะคะ ก็ ต้นนี้ก็ดอกใหญ่ก็สวย แต่ก็ นี่แหละค่ะ กลีบดอกเขาจะเห็นว่าเป็น เหี่ยวๆเฉาๆเนาะ คือเสียดายมาก คือดอกเขาเพิ่งจะบานนะคะ ยังไม่โรยเลย แต่ว่าที่จะบอกค่ะ เขามาเจออากาศติดลบอีกทีนึงเนาะ เขาก็เลยเฉาไปเสียดายมากๆเลยค่ะ ปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเนาะว่า จะเจออากาศติดลบอีกทีนึงไหม อันนี้ก็เป็นดอกสีสดที่สุดของในสวนนี้นะคะ อันนี้เขาบานมา เอ้ยไม่ใช่สิคะ เขายังไม่บานนะคะ ตอนนี้เขาก็เลย กลีบเขาก็เลยน่าจะสวยทุกกลีบนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มาเจออากาศติดลบเหมือนต้นอื่นๆเนาะ มีน้องหมาอยากกระโดดเล่นน้ำด้วยค่ะ อากาศนี้ไม่ใช่ว่าอากาศจะอุ่นนะคะ อากาศตอนนั้นก็น่าจะประมาณ 12 องศา น้ำก็เย็นด้วย แต่นางอยากเล่นน้ำ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสวยมาก มีหลายสีนะคะ สีอ่อนเป็นถึงสีเข้มเนาะ ก็คือสวย แล้วก็ เนี่ยค่ะดอกไม้ก็บานนิดๆหน่อยๆนะคะ บานยังไม่เยอะ บานไม่กี่ชนิดนะคะ ก็เลย ไม่ได้มีดอกไม้สวยๆในสวนนี้เยอะเนาะ เจี๊ยบก็เดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ที่ จะไปถ่ายรูปทุกปีเลยนะคะ เดี๋ยว จบจากสวนนี้เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้สวยๆอีกที่หนึ่งค่ะ วันนั้นที่จะไปกันนี้ก็เป็นวันที่เขาจัด ขายต้นไม้ในสวนนี้นะคะ เขาจะจัดปีละครั้งนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ เจี๊ยบก็เลยไปกัน ก็เลยไปเจอดอก Magnolia กำลังบานเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นดอกซากุระนะ แต่ว่าเขาโรยแล้วค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็น จัดเหมือน จัดร้านขายต้นไม้ขายดอกไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนมากนี่ก็จะเป็นพวกผักนะคะ พวก วันนั้นจะได้อะไรนะคะ ได้ใบโหระพา ได้ใบแมงลัก ผักอีตู เอามาใส่แกงเห็ด แล้วก็ได้มะเขือเทศนะคะ ได้พริก ได้มาไม่เยอะเนาะ เพราะว่า ตัวเองไม่มีสวนปลูกเหมือนคนอื่นเขานะคะ ได้แค่ปลูกที่ระเบียงเนาะ บ้านอยู่ในเมือง ก็เลยไม่มีสวนเหมือนชาวบ้านเขา ก็เลยได้ผักมานิดนึง เนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีตะกร้าขายด้วย ก็ไปหาตะกร้าเก็บเห็ดแต่ไม่สวยก็เลยไม่ได้มา ก็อันนี้ก็เป็นต้นดอกไม้ที่จะไปถ่ายทุกปีนะคะ ก็คือ เมื่อ ครั้งที่แล้วที่จะพามาถ่ายเนี่ย เขาจะสวยมากกว่าวันนี้นะคะ เพราะว่า ครั้งนั้นนี่มาเจอจังหวะที่เขา ดอกเขาบานทุกดอกจริงๆนะคะ เขาจะสวยสะพรึงมาก แล้วก็ ครั้งนั้นนี่กิ่งเขาไม่ได้โดนตัดแต่งกิ่งเหมือนปีนี้นะคะ มันก็จะทำให้แบบกิ่งเขาย้อยๆลงมาเนาะ มันก็จะดูสวยมาก แต่อันเนี้ยก็คือกิ่งไหนที่เขาย้อยๆลงมาเนี่ย เขาจะตัดหมดเลย มันก็เลยทำให้แบบ ไม่สวยอลังเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเสียดายมากๆเลย แล้วก็ ดอกยังไม่บานทุกดอก แต่ว่าต้องรีบมาถ่ายนะคะ เพราะว่า วันนั้นน่ะเป็นวันที่อากาศดีที่สุดในอาทิตย์นั้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มาถ่ายนี่ก็คือเดี๋ยวฝนตก พอฝนตกเนี่ย พอเขาบานเนี่ย แล้วเขาก็จะโรยภายในอาทิตย์เดียวนะคะ ก็เลยต้องรีบมาถ่าย ทั้งๆที่เขายังบานไม่ครบทุกดอกเนาะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่บาน คือสวยมากๆ คือ น่าจะเป็นดอกซากุระนะคะ เพราะว่า ใบเขาเหมือน แต่ว่าเจี๊ยบก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่า ดอกซากุระที่เจี๊ยบเห็นที่ในเมืองเนี่ยค่ะ ที่จะพาไปชมเมื่อคลิปชมดอกไม้ดอกซากุระคลิปที่แล้วนะคะ คือเขาบานกันจนโรยจนมีใบไม้สีเขียวไปหมดแล้ว แต่ว่า ดอกชนิดนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นดอกซากุระหรือเปล่า เขาเพิ่งจะบานนะคะ ก็คือห่าง ระยะเวลาห่างกันเป็นเดือนเลยนะคะ ถึงจะบาน ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกซากุระหรือเปล่า แต่ว่าสวยมากๆ คือชอบมากๆเลยค่ะ ในโซนนี้ต้นเขาจะเป็นแบบ เป็นพุ่มเหมือนแล้วก็เป็นกิ่งก้าน เขาเรียกว่าเชิดขึ้นฟ้าเนาะ มีต้นที่แบบว่าเป็น ต้นเดียวต้นใหญ่ๆ แล้วก็ทรงเขาเนี่ยจะเป็นบานเหมือนดอกเห็ดนะคะ ก็มีสวยมากๆ แต่ว่าเจ๊ก็ไม่ได้ไปถ่ายมาเนาะ ก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็เอาแค่โซนนี้ดีกว่า คือสวยมาก คือชมเพลินมากๆค่ะ เจ๊ชอบมากๆเลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปด้วยดอกซากุระนะคะ น่าจะเป็นดอกซากุระเนาะ เจี๊ยบก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่ เข้ามาเป็นกำลังใจดีๆให้เจี๊ยบนะคะ เข้ามาชมคลิปยาวๆ หรือเข้ามาแบบไหลๆให้นะคะ เจี๊ยบก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ จะขอบคุณยังไงแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้หลักกิโลของเจี๊ยบเนี่ยได้ 21 แล้วนะคะ ก็คือเกินครึ่งทางมาแล้วนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้อง กัลยาณมิตรที่ดีของเจี๊ยบมากๆนะคะ มาไหลให้อย่างเงี้ยคือ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงค่ะ ก็ได้แต่ ขอพร ในโลกเนี้ยที่ดีๆเนี่ย ขอให้ ทุกๆท่าน ได้เจอได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเนาะ เจ๊ก็อวยพรคนไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็ อะไรที่ดีๆก็ขอให้กัลยาณมิตรที่ดีของเจี๊ยบพบเจอนะคะ ก็วันนี้เจี๊ยบก็ ลาไปด้วยดอกไม้ที่สวยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือ หวังแค่อย่างเดียวก็คือว่า ขอแค่ผ่านกฎเนาะ เพราะว่า ไม่ได้หวังว่าจะมีรายได้จากการทำ YouTube แล้วค่ะ เพราะว่า เคยหยุดไปเมื่อพักหนึ่งในช่วงตอนที่จะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะ แล้วก็ โดนงูกินหาง ทีเนี้ย เมื่อตอนนั้นน่ะ ก็คิดว่าตัวเองจะโอเคจะไม่ทำละ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า เอ้า มันก็เสียดายเนาะ เสียดายในสิ่งที่เราทำมา ก็เลยมีความรู้สึกว่า เดี๋ยว ลองอีกตั้งหนึ่งดีกว่า แต่ก็คือขอแค่ผ่านแค่นั้นเอง เรื่องอื่นนี่ไม่สนใจแล้ว เพราะว่า คืออยากจะเก็บช่องตัวเองไว้ อยากจะหยุดสักพักนึงถ้าผ่านแล้วอยากจะหยุดสักพักนึงเพราะว่าสายตามันไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือ หวังแค่ผ่านอย่างเดียวแค่นั้นเองนะคะตอนนี้ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะคะที่มาชมจนจบคลิปนะคะจะขอบพระคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคอยติดตามนะคะว่าเจ๊ยบจะพาไปทำอะไรนะคะเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะน่าจะเดือน6เดือน7ประมาณนั้นนะคะอากาศ อุ่นๆอากาศร้อนๆก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะวันนี้ก็ ลาไปก่อนด้วยดอกซากุระสวยๆนะคะสวัสดีค่ะ